ทีนี้มาดูรูปอันนี้นะครับ รูป A นี่ก็จะแสดงจังหวะที่เป็นเราบล็อก suction นะก็คือ บล็อก ทางดูดนะครับ เพื่อปลดโหลดของ ลูกสูบบางอันนะครับ แล้วก็ซึ่งเป็นจังหวะที่วาล์วมัน de-energize อยู่ แต่ตอนอ่ะก็คือรูปซ้าย ส่วนจังหวะที่เราจะบล็อก suction เนี่ยเราก็ จะ energize ตัว solenoid valve แล้ว port ไอ้ suction port มันจะถูกปิดนะครับ อ่ะรูป A เนี่ย เอ่อตัวนี้คือตัว plunger ที่เขาอธิบายเนาะเป็นลูกสูบเล็กอันนึง แล้วก็มีสปริงค้ำอยู่นะครับ ในตำแหน่งทำงานปกติเนี่ย สปริงมันก็ยันไอ้ plunger ตัวนี้ขึ้นอยู่นะ นี่คือจังหวะทำงานปกติ suction ก็จะถูกดูดเข้ามาได้นะครับ suction ก็จะถูกดูดเข้ามาได้ แล้วก็ไอ้ข้างล่างนี่เป็นลูกสูบมันก็จะทำงานการอัดไปตามปกตินะครับ เอ่อทีนี้ ตัว solenoid valve ที่ว่าก็คือตัวข้างบนนี้เนาะ ก็จะมี needle valve อยู่อันหนึ่งใช่ไหม พอยันไว้ ในตำแหน่งปกตินะครับสปริงยัน plunger ขึ้น แล้วก็ แรงดัน ตรง แล้วก็ needle valve ตัวนี้ของ solenoid เนี่ยมัน มันเปิดอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแรงดัน suction เนี่ย วิ่งเข้ามาตรงเหนือหัว plunger ตัวนี้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็ด้วย ก็มีแรงดันระดับเดียวกันคือ suction นะครับ อันนี้ก็คือพอแรงดันข้างบนข้างล่างมันเท่ากันเนี่ย ก็แปลว่าแรงของสปริงนี่แหละจะเป็นตัว เป็นแรงรับนะ เป็นแรงสุทธิที่จะดันให้ plunger มันยกขึ้น อย่างนี้ก็ suction gas ก็สามารถถูกดูดเข้ามาแล้วก็อัดนะสร้างความดันได้ตามปกติ แต่พอจังหวะที่เราอยากจะปลดโหลดตัว ลูกสูบตัวนี้ออกเนี่ย solenoid valve มันจะอยู่ที่ตำแหน่ง energize นะครับ energize ก็หมายถึง เอ่อ มัน ยก needle valve ตัวนี้ขึ้นนะครับ ยกตัวนี้ขึ้น เห็นไหม อันนี้มันมีช่องว่างอยู่ใช่ไหม แต่พอตัว วาล์วตัวนี้มันถูกยกขึ้นปุ๊บเนี่ย ไอ้ไอ้ตอนที่ มันมีไอน้ำยารักษาความดันไว้ตรงหัว plunger ตรงนี้เนี่ยก็หายไป suction เนี่ยมันจะไม่มีไอเข้ามาตรงหัว plunger ละ พอวาล์วตัวนี้ยกขึ้นปุ๊บมันไปรับเอาความดันจากฝั่ง discharge มาแทน นะครับ แล้วก็มาดันตรงหัวตรงนี้ พอดันตรงหัวตรงนี้ปุ๊บไอ้ plunger มันจะลง นะครับ กดสปริงไว้ เราก็จะสังเกตว่า suction มันเข้าไม่ได้แล้วนะครับ suction มันเข้าไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันถูกปิดไปแล้ว นะอันนี้ก็แปลว่าสูบนี้ก็จะไม่ทำงานนะสูบนี้ก็จะไม่ทำงาน เราก็สามารถหยุดการทำงานสูบนี้แล้วก็เหมือนกับที่เขาอธิบายมาข้างบนนะบางทีอาจจะต้องปิดซ่อมเฉพาะสูบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็สามารถทำได้นะปิดเป็นบางสูบ ส่วนรูปข้างล่างนี้ก็ให้เห็นว่า วาล์ว plate กับไอตัวหัวลูกสูบเนี่ย มันก็ทรงประมาณนี้นะครับ แล้วแบบมอง top view ลงไปนะครับ โอเค ก็ เป็นคำอธิบายนะ วิธีการลด capacity แบบวิธี block suction นะครับ